สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกผมเช่นเคยครับ หาบ้างกินบ้างครับ Channel มื้อนี้ ขอเสนอเมนูนี่ครับ
จูเนียร์ครับ
จูครับจูครับและจูเนื้อครับ อันนี้เนื้อ กับตับด้วยครับเนี่ย
มีแบบสุกกับแบบดิบพี่น้องแบบสุกกับมีครับนี่ล้วนใส่เลือดครับ
อันนี้กับผักเขาครับนี่ มาครับมาครับมากินน้ำกันครับ
ผักสดๆครับมื้อนี้
แซ่บๆแซ่บๆน้ำกันครับ
สดๆจากสวนดึกแน่หน่อยครับ
มาครับ น้ำแมลงครับมื้อนี้
มาแซ่บๆเหมือนกันครับ
เอา จวดครับจวดโอ้ นี่เล่นยังไง
30 กีบครับ
30 กีบครับห่อกับตับเนี่ย มึงนะครับห่อกับตับ นี่ละ
ที่เด็ดครับตอนยังไงพี่น้อง
นี่ครับน้ำจิ้ม คุยเลยครับ
ตอนยังไงพี่น้องนี่
อืม
ครับ
เอาเหนียวปั้นแน่นๆครับ
โดด
จุ่มเพี้ยเข้าไป
สุดยอด
มัดตอนนั้นพี่น้องเหรอ
อันนี้แบบสุกครับแบบสุก ที่สุดครับ
นี่นะครับ
หยอดผักใส่พี่น้อง
วิถีคนอีสาน วัยรุ่นมักมวน
หาแน่กินแน่บอก
มาแน่กินแน่ครับ
ครับ
ภาษาไทยก็หาบ้างกินบ้างครับ ภาษาอีสานก็หาแน่กินแน่นะพี่น้อง เจ้าขมพี่น้องเจ้าเพี้ย
คันแทนาครับ จักภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังดอกผมก็บ่รู้คือกัน
น้ำจิ้มนี่ นี่ครับน้ำจิ้ม ถือว่าเด็ดเลยครับ ขม สะใจแท้ครับ
ยำกึดๆพี่น้องกันแท้นะ นี่ครับตับ
ต้องกินละลายคนครับกินคนเดียวไม่แซ่บ
ปานขนาดพี่น้องตับ สุดโดด
บ่มีคำบรรยายครับ
โอ้ ทั้งขมทั้งเผ็ดพี่น้องเลย
30 กีบครับตับนี่สุดยอดครับ
ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆพี่น้องคำใหญ่ๆ คุยออกไปนี่
ขาดหินหอมๆครับ ลองมือครับเนี่ย โอ้สุดยอดหอม เตะจมูกขึ้นเลยครับเข้ากันดีๆครับ
วาซาบิเมืองไทยครับ
เฮ้ย
ผักกาดหินพี่น้อง
เห็นฝรั่งกินลูกโดดป่ะครับ เดี๋ยวฝรั่งช่วยบ้างครับ
หอมหินเลยครับ มาเด้อครับมาเด้อกินน้ำกันนะครับ ซอยจุเนื้อบ้านเฮานี่ครับ
คุยเจ้าพี่น้องคนเอา
บักแข้งครับบักแข้ง
เนี่ยละผักหน่อยพี่น้องเลย เผ็ด
แซ่บครับครับ วาซาบิบ้านเขาอ่ะ หอมเตะจมูกเลยครับ
โอ้แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บครับ
แซ่บเผ็ดพี่น้องเลย
มานี่มานี่เดี๋ยวไอป้อนนี่ ครับจึ๊บ สุดยอดป่ะครับน้องสายลาผมเลย
ที่เด็ดครับ เด็กปั้นครับที่เด็ด
เอาตามด้วยบักเกลือ ยำบักเกลือ จึ๊บ เราว่ากินครับกินบ่เป็น
ผมมักป้อนครับกินเองครับ
กินเองครับต้องให้กินเอง โอ้โหโอเคครับโอ้ไวๆอ่ะ
ลืมเด็ดขวัญครับ นี่ครับของแท้ครับเด็กสมัยใหม่ต้องกินผักครับ
ผักละลายร่างกายได้แข็งแรง
อิ่มครับพี่น้อง คลิปนี้อิ่มหลาย แซ่บหลาย
สุดยอดครับ ซอยจุ๊ครับ สุดยอดครับ ซอยจุ๊ที่สุด ยกโป้งนะครับ ยกโป้งนะ สุดยอด เอาละครับ พวกผมก็ต้องกล่าวปิดก่อนนะครับ บ่ไหวแล้วครับ สู้ต่อบ่ไหวแล้วครับ เนื้อประมาณเกือบ 2 โลครับ
อิ่มครับมื้อนี้ครับ
โอ้ สุดยอดครับ แซ่บคักครับ
ถ้ามักคลิปพวกผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามทีมงานพวกผมด้วยครับ
อันนี้ครับ ซอยเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับ ให้บอก
มาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ